พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กันนี่ เบี้ยอ่า อันนี้นี่เขย่าไม่ดัง เบี้ยนี้นะที่โพสต์ไปหน้าเฟซเนี่ย นี่คือมูลเหตุที่จะไลฟ์คือเรื่องนี้ เบี้ยนี้ที่โพสต์ไปหน้าเฟซเนี่ยเขย่าไม่ดังเพราะว่าในเบี้ยเนี่ยไม่ได้ใส่ประหลอด เบี้ยอันนี้นี่ไม่ได้ใส่ประหลอด เป็นตำราการสร้างเครื่องรางของขลัง อีกแบบหนึ่ง คือเขาอุดด้วยผงล้วนๆเขาเรียกว่า ภะคะวะจันทร์ เป็นเบี้ยประเภทหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ประหลอด อ่าเขาเรียกว่าภะคะวะจันทร์ อ่าอันเนี้ยเป็นภะคะวะจันทร์ ภะคะวะจันทร์นี่ภะคะวะไม่ใช่ภะคะวัมที่แปลว่าปิดตา ภะคะวะเนี่ยแปลว่าอุดมสมบูรณ์เป็นภาษาปาละวะแปลว่าอุดมสมบูรณ์ อ่าเอาไปความรู้เนี่ยบอกจะได้เถียงเขาได้ถ้ามึงเถียงว่าไม่มีเดี๋ยวกูเอาตำรามังกรให้มึงดูอีกอ่ะ ยาวอีกอ่ะเดี๋ยวไปเรื่องอื่นยาวอีกอ่ะ เนี่ยอันนี้เขาเรียกภะคะวะจันทร์ อ่าเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ก็คือพระลักษมี หรือคนรุ่นใหม่ในสมัย อยุธยาตอนปลายเข้ารัตนโกสินทร์ เรียกว่าเบี้ยพระศรี อ่าเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเบี้ยพระศรีก็คือเป็นเบี้ยแล้วอุดด้วยผง มหาราชปัทมังปัตตลอดติทิสิงเหอะไรแบบนี้ อุดด้วยผงลงไปแล้วก็อุดด้วย อ่าชันโรงใต้ดิน ชันโรงใต้ดินเนี่ยเขาเชื่อว่าอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเขาก็เลยมาอุดอุดด้วยชันโรงใต้ดินไป อ่า แล้วก็พ่อผง ก็คือพ่อผงที่ข้างล่างข้างหลังเนี่ยอุดชันโรง แล้วก็เลยไปถัก แต่ถ้าเห็นแบบเนี้ย มันมีทั่วไป รายการมาตัดสยามโดยอาจารย์แขกควบคุมก็คือรายการของอาจารย์แขกเนี่ย เราบอกแล้วว่าทุกอย่างต้องชัดเจนวัตถุมงคลท็อปท็อปก่อนออกเบี้ยตัวนี้นะ อันนั้นเบี้ย เบี้ยคู่ชีวิตใช่ไหม
คู่ชีวิตเบี้ยแก้เบี้ยกา
เบี้ยแก้เบี้ยกัน
เบี้ยคนชราสมิ
เบี้ยโคชรักษมี ราคาสามสี่เท่าหมดแล้ว ใครที่ซื้อของต่างๆเหล่านี้ที่กูพูดไว้ที่เป็นเบี้ยทั้งหมดก่อนหน้านี้นี่ ปัจจุบันนี้ขายได้ราคาแพงหมดเลยนะถามว่าเพราะอะไรนี่ไง กูรันเลข กูมีโค้ด กูมีจำนวนกูไม่มีความจำเป็นต้องทำเพิ่ม เพื่อทำไมกูทำใหม่ได้ จริงไหมเอาเรื่องจริงกูคนตรงนะ เอาเรื่องจริงมาพูดกันกูทำใหม่ได้ แล้วกูจะเพิ่มเพื่อ ใช่ไหมไม่จำเป็นอ่ะกูทำใหม่เลย มีโค้ดใหม่รุ่นใหม่ นี่เฉพาะเบี้ยนะที่ทำมานะเบี้ยแก้ อ่าสายวิชาพ่อพักวัดโบสถ์ก็ทำแล้ว เบี้ยแก้เบี้ยกัน สายหลวงปู่รอบได้ลงก็ทำแล้ว เบี้ยพระลักษมี อ่าก็คือเป็นเบี้ยแล้วมีเหรียญพระลักษมีแปะหลัง สายพราหมณ์นครก็ทำแล้ว อ่าเบี้ยคู่ชีวิต อ่า สายวัดกลางบางแก้วก็ทำแล้ว เห็นไหม เฉพาะเบี้ยเนี่ยนี่มาวันนี้นี่แหเบี้ยภาษีอีกแล้วฮะ แล้วกูบอกเลยนะหมดเบี้ยที่ไปกูยังมีทั้งเจ็ดแปดตำราเบี้ย อ่า เห็นไหม เออ ไม่จำเป็นต้องทำใหม่ แพงแน่กูบอกแล้วว่าแพงแน่และที่สำคัญรุ่นเนี้ยมีร้อยห้าตัว สมาชิกมันตัดสยามมีกี่หมื่น ลงหน้าเพจก็บอกว่า ไปติดต่อในเพจเพราะเพจทุกเพจมียอดเพจละสิบตัวเอง ใช่ไหมเอมันก็มีสิบตัวนี่อ่าเพจทุกเพจที่เป็นเครือรายการมันตัดสยามเช่น เพจร้านพระเครื่องมีตังสาขาประทิปกลางวันชั้นสอง ใช่ไหมเพจร้านพระเครื่องมีตัง สาขาสงขลาเพจร้านพระเครื่องมีตังสาขาใหญ่เพจร้านร้านเอ่อมันตัดสยาม เอฟ ซี ใช่ไหมก็มี อ่าร้านพระเครื่องมีตังสมุทรปราการของอาเอกก็มี
รายการมันตัดสยาม
ราชเทวีใช่ไหม
รายการมันตัดสยาม
อ่าราชเทวีก็มี
กอล์ฟมันตัดสยาม
ของเจ้าออฟแล้วก็ก๊อฟมันตัดสยามก็มี เพจรายการมันตัดสยามก็มีไปติดต่อในเพจในเฟซส่วนตัวอาจารย์แขกพี่พิเชษฐ์สุนาคกูบอกเลยว่ากูไม่รับจองไปติดต่อในเพจเองเพราะเพจทุกเพจมียอดเพจละสิบตัว รวมกันแล้วเนี่ย เบี้ยหมด นี่เขาบอกแต่สิงห์มอนราคาสูงมากเห็นไหม ทุกอย่างแพงหมดเลยอาจารย์แขกทำหาอะไรก็แพง ไม่ใช่กูขายมึงแพงมึงซื้อไปขายได้แพง อ่า ทั้งนั้นอ่ะบอกเลยเยอะแยะหมด นี่ไง อันเนี้ย มีมีร้อยห้าตัว เบี้ยเบี้ยพระควจันทร์เนี่ยหรือเบี้ยพระศรีมีร้อยห้าตัวอุดผง เขย่าไม่ดังเพราะว่าข้างในอุดผงไม่ได้อุดประหลอด อ่าตำรานี้ที่ทำออกมาเพราะกูทำให้ดูเลยว่า มันมี แล้วก็ทำสืบทอดเอาไว้ เอาไปใช้ เมื่อกี้เนี่ย เออนี่ มันกลับนะมันอยู่ที่ฝีมือของพวกมึงตัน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 แต่เนี่ย นะ อันนี้อันนี้มันเป็นกล้องหลังเลขมันจะกลับกัน เบี้ยภาษีมันเป็นเบี้ยแห่งโชคลาภและชัยชนะ อีกสองวันเฮ้ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เนี่ยตัวนี้เลย กูถ่ายแค่แค่แค่ลงกลุ่มไปแล้วใครไม่มีตังค์โชคลาภอยู่ในรูปแล้วกูพูดอย่างนี้เลยนะ กูไม่กูไม่แน่ แต่กูซื้อเยอะกูบอกเลยกูมั่นใจ <laughs> ว่าเนี่ยกูซื้อเยอะ อันนี้เนี่ยเบี้ยภาษี เป็นเบี้ยที่พกเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหนักไปทาง คือในพุทธคุณของผงอ่ะมันมีดีในตัวอยู่แล้วมหาราชปัทมังปัตตลอดทินิสิงเห ผงพุทธคุณ เห็นไหมมันก็มีดีในตัวอยู่แล้วเมตตาอำนาจโชคลาภมีทุกอย่าง ด้วยผงอ่า เบี้ยจันเนี่ยมันจะมีไม่กี่ตัวหรอกที่มันมีเส้นผ่าผ่ากลาง มันจะมองเห็นกันไหม เห็นไหม มันจะมีเส้นผ่ากลางตาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลูกตา เหมือนตาแมวอ่ะ ที่มันมีเส้นผ่ากลางปกติที่ มันจะไม่มีเส้น เห็นไหม อันนี้มันจะมีเส้นผ่า เบี้ยที่มีเส้นผ่าเนี่ย อันนี้นี่ จะเป็นเลขสวยด้วยใช่ไหม ไอ้เป่าเขาคัดเอาไว้แล้วก็ไปติดเลขสวยทำแยกออกไป
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ